ท่านยูยูโกะคะ Climate Change เริ่มเกิดขึ้นแล้วค่ะ มาเริ่มการลงโทษ พวกมนุษย์ที่ทำให้เกิดโลกร้อนกันเถอะ
กิ่งชายหวานของดอกไม้บานยังคงหวานในยามรุ่งโรยเพราะพาเดินลงไปตามทางก็ไม่ควรที่จะ จากดอกไม้ที่งดงามนั้นซ่อนรังไว้ หนึ่งชีวิตที่เคยเดียวดายมีความหมายมากกว่าเธอรักคิดฉันไม่มีวันยอมพระจากไม่เคยคิดที่จะไม่มีเธอ ทั้งกายและใจยังต้องสั่นสั่นสะท้านด้วยความรู้สึกที่ยังร่าเริง ที่ชายหวานของดอกไม้บานยังคงหวานในยามรุ่งโรยเพียงพาอยู่ นั้นชายบานมา แต่ตัวเราก็เดินทางย้อนผ่านความอ่อนโยนนี้ที่เป็นห่วงกันมา กับความไร้ด้วยใจอ่อนแอ ไม่รู้ตัวเลยว่าความที่มี กลายเป็นเพียงฝันลวงมายา
นี่เรมุ ฉันจะพูดน้ำแข็งได้ด้วยล่ะ ดูสิ
ฉันไม่สบายมาริสา ห่างกันสองเมตรก็ดี เผื่อฉันเป็นโควิดน่ะ เธอช่วยปิดประตูด้วยฉันหนาว
นี่เธอดูสิ หิมะตกในฤดูใบไม้ผลิเนี่ยนะ มันต้องเกี่ยวข้องกับภาวะโลกร้อนแน่ๆ ตื่นตัวได้แล้ว นี่มันเรื่องใหญ่แล้วนะ
ปล่อยฉันนะ
ก็แค่ปีนี้มนุษย์เผาขยะมากเกินไปน่ะ
แล้วไง เธอจะปล่อยให้น้ำท่วมโลกหรือไง ลดโลกร้อนเป็นหน้าที่ของคนทุกคน ไม่ใช่หรือ เออก็ได้ โลกร้อนน่ะ ฉันกับพวกโยไคจะเป็นคนจัดการเอง หากเกิดเรื่องขึ้น เธออย่าพูดว่าขอโทษนะมาริสาก็แล้วกัน
หิมะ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 
หิมะตกหนักแบบนี้เพราะ polar vortex หรือเปล่านะ ผู้รู้ก็ไม่อยู่ด้วยสิ โอ้แต่เจอคนที่อาจมีข้อมูลแล้ว เอ๊ะยายนั่นมัน แบบนี้มันหนาวเกินไปแล้วนะ เฮ้อ โอ้ ยายปาปารัสซี่
โอ้ ว้าวเอ้ยเออ
ท่าทางคงต้องเหนื่อยแฮะ โอ้
ยินดีต้อนรับคุณมาริสาเข้าสู่โลกคู่ขนาน ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดี ขอแนะนำให้คุณเลือกทางเดินเดิม
เธอนั่นแหละ กลับทางเดินเดิมซะ ฉันรู้นะว่าพวกเธอวางแผนอะไรอยู่ ฉันอยากให้พวกเรามาร่วมมือกันนะ ว่าไง ฉันจะมอบวัคซีนโควิดให้ ยี่ห้อจอห์นสันแอนด์จอห์นสันไง
คุณไม่รู้หรอ ยี่ห้อนั้นฉีดแล้วเสี่ยงตายสูงนะ ไม่ต้องห่วง ฉันใช้ระยะห่างทางสังคมอยู่ ที่นี่ไร้โควิด
ฉันเกิดมาบนโลกเพื่อหาวิธีช่วยมนุษย์นะ
นึกไม่ถึงเลยว่าวันนี้ฉันจะมาพ่ายแพ้คุณ เรื่องร่วมมือกัน ขอฉันคิดก่อนค่ะ
ซูเปอร์มูนสีเลือดจะเกิดขึ้นปีนี้สินะ โอ้ ดูนั่นสิ มีเพื่อนมาช่วยเธอแล้ว
อุ๊ยแหม มิโกะแห่งศาลเจ้าฮาร์ดคุเรหายไปไหนล่ะ
มีแค่ฉันคนเดียวก็พอแล้ว
ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ อ้าวนอนอยู่จริงๆด้วย
ทำไมทุกคนถึงได้ชอบมาหาฉันจัง พวกเธอไม่กลัวติดโควิดหรอ เรมิเลียไม่มาหรอ
คุณหนูก็เป็นหวัดเหมือนกับคุณนะคะ คุณหนูฝากข้อความมาว่า จะปล่อยให้มนุษย์เวียนว่ายตายเกิดไปถึงเมื่อไหร่
มันเป็นเรื่องของฉันหรอ
มีแค่คุณที่รู้ว่าทุกปัญหาแก้ยังไง แต่
แต่อะไร
การทำให้มนุษย์มีความสุขนั้นเป็นสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่หรอ
มันก็คงใช่แหละนะ
แต่ว่าความคิดคุณคงเปลี่ยนแล้วสิ
เรื่องนั้นเธอคงไม่รู้ดีไปกว่าฉัน
ก็จริงของคุณค่ะ ฉันเป็นแค่คนส่งข้อความ เพื่อนของคุณฉีดแอสตราเซเนกาแล้วค่ะ ถ้าเขาแพ้วัคซีนตาย คุณอาจเสียใจที่คุณไม่ได้ช่วยเหลือเขา
ยูยูโกะทางนี้มีโครงการปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกจงเปลี่ยนใจมาช่วยพวกเราซะ ฉันได้เกรดสี่ทุกวิชาไว้พึ่งพาได้
อยากตายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ให้ป่า หรือจะไปหาปุ๋ยอนินทรีย์มาละ พืชต้องการ เอ็น พี เค นะ
ฉันใช้ปุ๋ยชีวภาพน่ะ
มนุษย์เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโลกร้อนใช่หรือไม่ เธอเห็นต้นซากุระฉันไหม เพราะโลกร้อนขึ้นมันจึงยังไม่ออกดอกเลย
ฉันรู้ว่าแก้ยังไง
ขอบใจมากนะ แต่มันสายไปแล้ว
นี่มันแอคชี่เซเรเน่ เรมุเธอมาทำไม
ไว้คุยทีหลัง แหมแหมแหม
ถูกไหม ไม้ตายกระจกแปดเหลี่ยม เอาเลย
เปิดไปเปิดไป ท่าไม้ตาย ยันสะกดมาร ศาสตร์ของจีนก็มา
ตอนนี้ผ่านไปทั้งหมดกี่วันแล้วนะ มีหยินก็ต้องมีหยางแหละ
ฮือ
โอ้
ก็เพราะเป็นแบบนี้ไง ก็เพราะทุกคนชอบมาสังสรรค์ไง คลัสเตอร์ใหม่จึงเกิดขึ้นจนหยุดโควิดไม่ได้
แล้วเธอไม่รู้สึกสนุกหรอ
ฉันกลัวสายพันธุ์เดลต้า แม้ฉันกักตัวเกิน สิบสี่ วันแล้วนะ ลามีโอเมก้าสามค่ะ
โอ้
ฮือ ช่วงนี้ แมสก็มีไม่พอด้วย ยังไงซะ วันสิ้นโลกก็คงต้องเกิดขึ้นสักวันอยู่ดี เพราะงี้แหละถึงไม่อยากแก้ไข
เดี๋ยวนะเธอลืมปรากฏการณ์อุกาฟ้าเหลืองแล้วเหรอ
เออ
นี่เรมุ เธอจะไม่พูดอะไรสักคำหน่อยหรอ
เออ ฉันเข้าใจที่เธอพูดแล้วแหละ ตอนนั้นฉันผิดเอง ขอโทษนะ
ตั้งใจพูดหน่อยสิ
อะไรอีก
เพราะมีมิโกะที่ขี้เกียจอย่างเธอ
ว้าวข่าวใหญ่ค่ะข่าวใหญ่
มนุษย์ถึงไม่พ้นทุกข์สักทีไง
เพราะมนุษย์ไม่รักษาศีลต่างหาก
ว่าไงนะ จะปล่อยให้มนุษย์ชดใช้กันเองหรือไง
สุดท้ายแล้วสึนามิก็ไม่เกิดขึ้นสินะ
ช่วงนี้ไร้แผ่นดินไหวค่ะ
เมืองนี้ห่างจากวงแหวนแห่งไฟ โอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหว เจ็ด แมกนิจูดขึ้นไปจึงน้อยมาก ไวรัสโควิดยังน่ากลัวกว่า
นั่นสินะคะ
ยังไงซะทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามกรรม
จริงค่ะ คุณหนู
อะไรของเธอ เธอคิดว่าฉันเปลี่ยนแปลงกฎแห่งกรรมได้หรือไง เธอรักษาเบญจศีลได้หมดหรือยังล่ะ
เหนื่อยหน่อยนะ
หา
ฉันขอขอบคุณที่ช่วยแล้วกัน
แล้วทำไมไม่ปล่อยวางบ้าง เฮ้ยเดี๋ยวติดโควิดหรอก